โอไฮโย สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Redstonegamer Tv นะครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนานประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ Redstonegamer Tv กลับมาแล้วนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ยังไม่กดยังไม่เลิกติดตามช่อง Redstonegamer Tv นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Speed Drifter นะครับ ผมเริ่มกลับมาเล่นเกม Speed Drifter แล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะไปไต่ rank rank Gold กันนะครับ เป็นสอบข้ามระดับ อีกสองรอบก็จะไป rank Gold หนึ่งนะครับ โอเค ไปดูกันในเกมกันเลย แบบที่เจอเป็น Windmill Island <coughs> มาดูกันนะครับว่าวันครั้งนี้จะได้ที่หนึ่งหรือที่สองครับสถิติของเพื่อนผมนะครับคือหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าและผมหนึ่งนาทีห้าสิบดูสิครับว่าจะแซงเป็น new record ได้หรือเปล่า โอเค ค่ามอสไตลิกก็ที่หนึ่งนะครับ เก้าสิบแปด ว้าว Driver Win เหรอครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ ผมสุ่มได้แค่รถยนต์ฮะ ลุยเอาได้กูดเฉย อืมอย่างน้อยก็ skill ติด skill จะติดตอน boost ครั้งแรกนะครับ boost ครั้งแรกจะได้ nitro มาหนึ่งอัน เฮ้ย drift ค้าง no ตามติดครับ ตามติดชีวิต ควิกเพลินไป ตามให้ทัน อืม ไป เหินฟ้าหน้าดิน อืม เก็บขอบปั๊บ อืม กินขอบ เอ้า ไนโตหาย เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อกี้ไนโตหาย เราเหินไม่ได้แล้วฮะ ต้องเหินบนฮะ ลุย อ่ะ ชน เอื้อ จุ๊บ เขากลับมาแซงแล้ว ผมแซงได้เป็นที่หนึ่งเรียบร้อยครับ เออเกือบชน เอ้ย ชน โอ้โห drift ไกลเลย over drift snap ไปครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู quick turn ไปหนึ่งรอบเอาในโตครับ อืม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู กลางอากาศ แล้วก็ตรงไปครับ เอาเน็ต เอาจานเน็ต เอื้อ ไม่นะเน็ตค่า เออตามไม่ทันแน่เลย ทำไมเน็ตทำอย่างนี้ ไอเน็ตไม่ดี เอ็งทำให้ข้าที่สามไม่นะ เน็ตข้าอื้อดาเบ็ดแรง ครั้งนี้ก็ได้ที่สามไปนะครับ สถิติก็ไม่ได้ new record นะครับ หนึ่งนาทีห้าสิบสอง นะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังผ่านครับ ผ่านสอบข้ามระดับรอบแรกไปแล้วนะครับ โอเค ไปลุยกันเกมที่สองกันเลย เย่ ว้าว คุณผู้ชมครับ ผมได้ด่าน Moonlight ครับ มี <coughs> มันแล้วครับ สถิติล่าสุดก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะคะแนนของเพื่อนผม และคะแนนของผมก็สองนาทีเหรอ ไม่เป็นไรครับ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เราจะ new record หรือเปล่าเท่าที่เรารู้คือเราไม่ได้ most style league ครับ ร้อยห้าเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ โอเค สามสองหนึ่งไป perfect ครับ ปังปังเอ้า skill ไม่ติดครับ ทุกคน skill ไม่ติดคืออะไรอ่ะไม่เป็นไรนี่ติดแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมที่โหลอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อครับ น่าจะไม่ใช่ ping น่าจะเป็นที่เน็ตนะ ดูสิ เออเน็ตแดงครับ อู้ Black Lightning คันนี้มา มาสู้กัน เหินไป เดี๋ยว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  อืม เน็ตแดงพอสมควรนะตอนนี้ ไป ชนครับ ปัง สวยครับ อุ้ยเด้งอีกแล้ว ขออนุญาตปัดนะฮะ ไปต่อครับ อย่าเพิ่งสิครับ ขออัดคลิปก่อน โอเคลุยฮะ รีบเล่นนะฮะ เอือเอ้ยโอ้โห เกือบขึ้นไม่ได้ครับ เกือบไม่ทันครับ ไปครับหนึ่งที่หนึ่งครับ ซี ดับเบิลยู ไปครับ ซี ดับเบิลยู อีกรอบครับมันขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ก็ drift เก็บไปนะครับ drift เก็บไนโตร ได้ครับ over drift ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับ อันนี้ก็ over drift ต่อนะฮะ เดี๋ยวทางนี้ก็จะค่อยๆไปละ เหินครับ ขึ้นบน ชน อืม สวยครับ ไปต่อครับ เก็บในตัวครับ Over Dip C W เอ้า W C W ครับ โอเคได้ที่หนึ่งไปฮะตอนนี้ แต่ก็เสียใจที่ไม่ได้ New Record นะฮะ หนักกว่าเดิมอีกครับ แบตก็เหลือสิบแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สอบข้ามระดับได้ที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็เราจะไปโกหนึ่งกันนะครับ โอเคคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สนุกไหมครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Redstonegamer Tv ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に。